สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่าน ไมโครกริดไทร์อินเวอร์เตอร์นะครับ จำนวน 3 ตัว เป็นของลูกค้าจากจังหวัดอยุธยานะครับสเปคตัวนี้ 700 วัตต์ ส่วน 2 ตัวนี้นะครับเขียนไว้ที่ 600 วัตต์เนาะแต่ตัวมันเท่ากันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น รุ่นเก่าหน่อยนึง น่าจะใช้งานมาพอสมควร เพราะว่าพวกสติกเกอร์อะไรพวกนี้ก็ ลอก ตัวนี้ลูกค้าก็แจ้งว่าเคยส่งมาซ่อมนะฮะเคยส่งมาซ่อมครั้งหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ที่ส่งมาซ่อม ครั้งก่อนด้วยอาการเปิดไม่ติด เอ้ยไม่ใช่เปิดไม่ติดขออภัย อาการ error ไม่ run นะฮะอาการ error ไม่ run แต่ครั้งนี้นะครับ อาการของตัวเครื่องคือเปิดไม่ติดผมเช็คเบื้องต้นแล้วก็คือ MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตนะครับ MOSFET converter ช็อตนะเพราะว่าจ่ายไฟ เข้าไปแล้วมันมีการช็อตอยู่นะครับแต่ครั้งก่อนหน้านี้ซ่อมด้วยอาการ error ไม่ run นะ อันเนี้ยมามันก็คนละอาการกับที่ซ่อมไป แต่ลูกค้าเขาซ่อมไป น่าจะ เดือน 2 เดือน หรือเกือบเกือบ 3 เดือนแล้วน่าจะไม่ผิดนะแต่ว่าตอนนี้มาเสียอีกอาการหนึ่ง อาการเปิดไม่ติด MOSFET converter น่าจะช็อตส่วน 2 ตัวเนี้ย ผมตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วเครื่องเปิดติดนะครับจ่ายไฟเข้าแล้วมีไฟขึ้นเนาะแต่ไม่แน่ใจว่า อาการเสียคืออะไรลูกค้าไม่ได้แจ้งรายละเอียด นะครับก็เดี๋ยวเช็คดูอาจจะเป็นอาการ error ไม่ run ก็ได้ หรือยังไงเดี๋ยวต้องลองเช็คดูอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าเดี๋ยว ตัวแรกเนี่ยผมจะทำการซ่อมตัวนี้ก่อนนะครับอาการ เปิดไม่ติด MOSFET converter น่าจะช็อตนะครับ ครับก็ทำการถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับพบว่ามี MOSFET ช็อตอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับเป็น MOSFET ทาง วงจร DC to DC converter นะครับ นี่นะฮะตัวนี้ตัวที่ช็อต ก็ เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET นะครับเปลี่ยน MOSFET แล้วก็ ประกอบเครื่องทดสอบเนาะเดี๋ยวไปเร็วหน่อยนึงเพราะว่ามันมี 3 ตัวนะครับ ก็อันนี้ MOSFET ช็อต นะครับ ครับก็จัดการเปลี่ยน MOSFET แล้วก็ประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายไฟ DC เข้ามาเครื่องไม่ช็อตแล้วไฟสถานะขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวจะทดสอบ run ดู เดี๋ยวจะทดสอบที่สเปคเครื่องมัน700เนาะ ทดสอบที่สูงสุดเลยกระแส 18 แอมป์นะครับ จ่ายไฟ AC เข้ามา เครื่องขึ้นสถานะ run จะดูกำลังวัตต์นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้สูงสุดเท่าไหร่นะผมจ่ายกระแส power supply ที่ 18 แอมป์ สูงสุด อยู่ที่ 500 ราวๆ540 วัตต์นะครับ สถานะเป็นแรงดัน VMP แล้วนะครับ มันไม่มีการ peak เนาะถ้าเป็นรุ่น 1000 วัตต์มันจะ peak ไปถึง 600 แต่ว่าตัวนี้สถานะนิ่งๆนะครับกระแส 18 แอมป์นะแรงดัน VMP 34 โวลต์ กำลังวัตต์อยู่ที่ 540 นะราวๆนี้นะครับก็โอเคตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย1ตัวนะครับอาการเปิดไม่ติดตัวนี้เนาะ อาการเปิดไม่ติดสาเหตุเกิดมาจาก MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตนะครับ ต้นเหตุไม่แน่ใจว่าเกิดจากความร้อนหรือเปล่านะเพราะว่า grid tie พวกนี้ตัวมันเล็กระบายความร้อนได้ไม่ดี นะครับถ้าระบายความร้อนไม่ดีมีความร้อนสะสมสูงๆเนี่ย มันก็อาจจะช็อตได้ MOSFET converter นะครับ หนึ่งตัว เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวนี้ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้เปิดติดนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่า error ไม่ run หรือยังไง เดี๋ยวต้องลอง ตรวจเช็คดูนะครับ ครับมาดูต่อกันตัวที่2นะครับตัวนี้เครื่องเปิดติดนะครับอาการ error ไม่ run นะตรวจเช็คแล้วก็คือมี MOSFET ช็อตนะครับ ฟิวขาดนี่นะฟิวช็อตขาดดำเลย เดี๋ยวจัดการเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิว นะครับก็เดี๋ยวมา test เครื่องกัน ครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวเสร็จเรียบร้อยนะครับจ่ายไฟ AC เข้าเครื่อง วัดสัญญาณที่ MOSFET นะครับ สัญญาณที่ MOSFET ปกติทั้ง4ตัวแล้ว เดี๋ยวประกอบเครื่องแล้วค่อยทดสอบนะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟ เพื่อทดลองรันเครื่องแล้วนะครับก็ นี่นะฮะ จ่ายกระแสที่ 18 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์ตัวเครื่องก็ ทำงานได้ปกตินะครับผลิตไฟออกมาอยู่ที่ 500 ราวๆ540 วัตต์นะครับที่กระแส 18 แอมป์ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว ตัวนี้อาการ Error ไม่ run เนาะ มี MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติอ่ะเหลือตัวที่3นะตัวนี้ อ่ะครับมาดูกันอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวที่3นะครับ ผมเปิดฝาออกมา เห็นตัวฟิวส์เนี่ยมันไม่มีรอยช็อตเนาะก็เลยลองวัดฟิวส์ดูปรากฏว่าฟิวส์ไม่ขาด นะครับก็เลยลองจ่ายไฟ ทดสอบ run เครื่องดูเนาะ ปรากฏว่า เครื่องสามารถ run ได้ปกตินะ นี่นะครับมีไฟสถานะขึ้น run อยู่นะ เนี่ยครับมีการผลิตไฟออกมาปกติผม limit กระแสไว้อยู่ที่3แอมป์ผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ100วัตต์นะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้ไม่เสียนะฮะ ข้างใน ก็ปกติดีนะครับฟิวส์ไม่ขาดเครื่อง run ปกติเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมประกอบปิดฝาเหมือนเดิมแล้วทดสอบที่วัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่ง อ่ะครับก็ประกอบกลับคืนเสร็จเรียบร้อยนะฮะตัวนี้นะ ตัวที่1นะครับตัวนี้ อาการเปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติด สาเหตุมาจาก MOSFET ภาค converter ช็อตนะครับ DC to DC ช็อตนะครับ ตัวที่2อาการ Error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ทางฝั่ง Inverter ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับ ตัวนี้ ไม่เสียนะครับเครื่อง ทำงานได้ปกติ นะฮะเครื่องนี้ ไม่มีปัญหาใดๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะ ทดลอง run ดูอีกทีหนึ่งที่กำลังวัตต์สูงๆดูว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู เครื่องรันแล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์เนาะ ประมาณ540เนาะที่ กระแส18แอมป์ประมาณนี้550นะตัวนี้อยู่550ก็โอเคปกติครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ซ่อมแค่2ตัวนะครับตัวนี้ เปิดไม่ติดกับตัวนี้ error ไม่ run เนาะส่วนตัวนี้ไม่ได้ซ่อมเพราะว่าเครื่องไม่มีปัญหาเครื่องทำงานได้ปกติ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบไปเพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ